กราบสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะขออนุญาตพูดถึงผ้าซิ่นตีนจกที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี นุ่งซิ่น โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปเยือนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นผ้าซิ่นตีนจก น่าจะจากของแม่แจ่มนะคะ ในสมัยโบราณผู้หญิงแม่แจ่มนะคะ มีหน้าที่และทำงานร่วมกับผู้ชายเพื่อหารายได้มาสู่ครอบครัว นอกจากทำงานแล้วนะคะ ผู้หญิงยังมีหน้าที่ดูแลบ้าน โดยมีงานถักทอที่ผู้หญิงภาคภูมิใจก็คืองานถักทอเพื่อสวมใส่เป็นเครื่องนุ่งห่ม เป็นหน้าตาของคนในครอบครัวไม่ให้ผู้อื่นดูถูกดูแคลนนะคะ ดังคำพูดที่ว่า ตุ๊กบ่ได้กิน บ่มีคนตามไฟส่องต้อง ตุ๊กบ่ได้นุ่งได้ย่อง ปี้น้องดูแคลน หมายความว่า หากยากจนไม่มีจะกิน มักไม่มีคนเห็น แต่หากไม่มีเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวดีๆ ญาติพี่น้องมักดูถูกดูแคลนได้ ผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่ม จึงเป็นศิลปะหัตถกรรมที่มีความงดงาม เป็นมรดกตกทอดมาสู่ปัจจุบัน เป็นเอกลักษณ์ของแม่แจ่มอันเกิดจากการผลิตคิดค้น และสร้างลวดลายขึ้นบนผืนผ้าด้วยการจก คือการสอดหรือควักเส้นฝ้ายสีต่างๆ ที่พุ่งสลับกันเป็นช่วงๆ เพื่อให้เกิดเป็นรูปและลวดลายต่างๆขึ้นมาโดยใช้ขนเม่น โลหะ หรือไม้ปลายแหลมเป็นเครื่องมือ ผู้หญิงทางล้านนานะคะจะทอผ้าเพื่อสวมใส่เอง การทอผ้าตีนจกจะบ่งบอกถึงลักษณะตัวตนของผู้หญิง ด้วยการจินตนาการการสร้างลวดลายบนผืนผ้าและความอดทนในการทอ ทำให้ผ้าทอแต่ละผืนมีความแตกต่างกัน แสดงให้เห็นถึงอารมณ์และความรู้สึกของผู้ทอ ในสมัยก่อนบ้านที่มีลูกสาวทุกคนต้องสอนให้ลูกทอผ้าเป็นนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกแต่ละผืนใช้เวลาทอนานค่ะ เป็นหลายเดือนนะคะ ผู้ทอจึงเกิดความหวงแหนและให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ในสมัยโบราณ ผ้าตีนจกถูกสวมใส่ในพิธีสำคัญอาทิ งานปอยหลวง วันศีล วันพระ เข้าพรรษา ออกพรรษา ตานก๋วยฉลาก เทศกาลปีใหม่ สตรีแม่แจ่มจะมีผ้าตีนจกอย่างน้อยหนึ่งผืนค่ะ เพื่อเก็บไว้ใส่ในพิธีหรือตอนเสียชีวิต ส่วนผู้ที่มีความขยันในการทอ จะมีผ้าตีนจกอย่างน้อยสามผืน ผืนแรกให้ลูกหลานนุ่งนะคะ ใส่ในตอนที่เสียชีวิตและนำไปเผาพร้อมร่าง ผืนที่สองให้ลูกหลานนำไปถวายตอนทำบุญอุทิศส่วนกุศล และผืนที่สามให้ลูกหลานเก็บไว้เพื่อเป็นมรดกตกทอดสืบต่อไปค่ะ นอกจากนั้นผ้าตีนจกยังนำไปใช้เป็นของกำนัลผู้ที่เคารพนับถือเท่านั้นนะคะ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยก่อน สตรี ชาวล้านนานะคะ จะใช้เป็นของฝากญาติผู้ใหญ่ เพื่อแสดงความเคารพนับถือ โดยเฉพาะในวันสงกรานต์หรือปีใหม่ที่มีประเพณีรดน้ำดำหัว นิยมใช้เป็นของไหว้ แม่สามีหรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือค่ะ จกเป็นเทคนิคการทำลวดลายบนผืนผ้าบนเส้นพุ่ง โดยวิธีการสอดด้ายเส้นพุ่งพิเศษเข้าไปเป็นช่วงๆ โดยใช้ขนเม่นหรือเหล็กแหลมช่วยในการจกหรือควักเส้นด้ายขึ้นมาบนเนื้อผ้าที่ทออยู่นะคะ การจกเป็นการสร้างลวดลายที่สามารถใช้ฝ้ายได้หลากหลายสีในลวดลายต่างๆนะคะที่ทำขึ้น ผ้าแม่แจ่มจะใช้เทคนิคเป็นส่วนใหญ่โดยคว่ำหน้าผ้าลงกับกี่ที่ทอค่ะ ซึ่งทำให้สามารถเก็บเงื่อนหรือปมฝ้ายได้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่หลุดง่าย รวมทั้งลวดลายที่เกิดขึ้น ด้านหลังของลายซึ่งอยู่บนด้านบนของกี่นี้นะคะ มีความสวยงามไม่แพ้ด้านหน้าซิ่นแม่แจ่ม จึงสามารถนุ่งได้สองด้านค่ะ ดังจะเห็นคนเฒ่าคนแก่มักนิยมนุ่งซิ่นด้านใน ออกนอกเสมอ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เก่าเร็วเกินไปด้วย ผ้าซิ่นตีนจกนี้นะคะ จะมีลักษณะเด่นในการสร้างผลงานของช่างผู้ทอ ขณะเดียวกันก็ไม่ละทิ้ง ลวดลายเดิมนะคะ ซึ่งสามารถจัดแบ่งผ้าจกตามลักษณะลวดลายได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลวดลายอุดมคติเป็นลวดลายที่สะท้อนความเชื่อในศาสนา ออกมาเป็นรูปลักษณะอันเกี่ยวเนื่องกับศาสนา สอง ลวดลายของ คนและสัตว์ส่วนใหญ่พบในผ้าหลบสลี ผ้าปูที่นอนค่ะ ผ้าป้าดนะคะ สาม ลวดลายพันพฤกษาพบในหน้าหมอนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ สี่ ลวดลายเปรียบเทียบสิ่งของใกล้ตัว วิธีนุ่งนิยมนุ่งซิ่นให้ยาวกรอมเท้าปิดตาตุ่มนะคะ ลักษณะของผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มประกอบด้วย ส่วนเอวซิ่น ส่วนตัวซิ่น และส่วนตีนซิ่นค่ะ จะเห็นได้ว่าท่านเจ้าคุณพระนะคะ ได้ นุ่งซิ่น นำแฟชั่น ล้ำสมัยนะคะทำให้จากที่การนุ่งซิ่นเมื่อก่อนนี้นะคะ เป็นสาวชาวบ้านนุ่งนะคะ ไม่ได้เป็นที่นิยม แต่เมื่อเจ้าคุณพระนำซิ่นมานุ่งนะคะ ด้วยความสวยงามหุ่นอรชรอ้อนแอนของท่านนะคะ รูปร่างสวยงามนะคะ สะโอดสะองนะคะ นุ่งได้งดงามมากๆ จนตอนนี้นะคะ ผ้าถุงผ้าซิ่นนะคะ ของทุกภาคเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าค่ะ ใครๆนะคะก็อยากนุ่งซิ่นแบบท่านเจ้าคุณค่ะ ผ้าซิ่นที่ท่านเจ้าคุณพระนุ่งนะคะ มีลวดลายที่งดงามนะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าอ่อน ซึ่งเป็นสีวันเกิดของท่านเจ้าคุณนะคะ ท่านเจ้าคุณเกิดวันศุกร์ค่ะ หัวซิ่นนะคะ และตีนซิ่นนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ เข้ากันได้อย่างดี ลวดลายที่จกนั้นนะคะ ก็ละเอียดประณีตบรรจงมากๆเลยค่ะ เข้าชุดกับเสื้อนะคะ เสื้อเนี่ยซึ่งตัดเป็นเสื้อทางเหนือนะคะ เป็นเจ้านางทางเหนือนะคะ เอ่อ จะใส่กันนะคะ ผู้หญิงทางเหนือก็จะตัดเสื้อในลักษณะทรงนี้นะคะ เป็นทรงไทลื้อนะคะ ทางเหนือนะคะ ก็จะตัดแบบนี้นะคะ งดงามเรียบร้อย และขลิบของเสื้อนั้นนะคะ ก็จะใช้ตีนจกนะคะ มาทำขลิบรอบเสื้อนะคะ ซึ่งทำให้มีความเข้ากันได้เป็นอย่างดี เสื้อเซตนี้นะคะ เป็นสีเหลือง เหลืองครีมนะคะ เป็นเซตเดียวกันกับ เอ่อ เสื้อที่ท่านเจ้าคุณใส่ไปเยือนที่ลำพูนค่ะ ที่ตามเสด็จไปกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นผ้าเซตเดียวกันนะคะ แต่ตัดเย็บโดยตัวผ้านี้นะคะ ใช้กับ เอ่อ เป็นตีนจกอีกลวดลายหนึ่งมาแถบให้เข้ากันกับผ้าซิ่นนะคะ งดงาม ทรงคุณค่ามากๆเลยค่ะ